ก่อนจะไปรับชม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิป และฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปกันค่ะ คำเตือน รายการนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะแก่เยาวชน เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำ ถ้าให้ดีไปเรียกผู้ปกครองมาดูด้วยเลยจ้า รายการนี้อาจมีคำหยาบคาย รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สาระไม่มีเตือนแล้วนะจ๊ะ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง Amigo Fans Chanel นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับฝนในช่อง Amigo Fan Channel ค่ะ แล้วก็ วันนี้ฝนจะมากันคิ้วให้ดูกันนะคะ อันนี้ฝนจะมาแชร์เฉยๆว่าฝนกันคิ้วแบบนี้ เพราะว่า ฝนกันคิ้วเอง ถ้าไม่กันก็คือถอนเลย เพราะว่ามันจะได้ขึ้นช้าๆ แต่ว่าถ้าถอนก็คือจะเจ็บนะ ไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีกันคิ้วของฝนเนี่ยกันยังไงกันเนอะไป เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวฝนเนี่ยจะต้องแบบทำให้คิ้วมันดูชัดก่อนว่าฝนจะเอาส่วนไหนบ้าง มือไปเปื้อนอะไร ก็คือเราจะแบ่งสัดส่วนนะคะ ของคิ้วที่เราจะเอาแล้วคิ้วที่เราไม่เอา มา อันนี้นะคะฝนก็จะต้อง แบ่งออกก่อน ก็คืออย่างนี้
Please welcome to Lang National.
คิ้วที่ฝนจะเอาก็จะคือเป็นโซนข้างบน ส่วนที่แบบเป็นขนๆข้างล่างก็คือจะไม่เอานะคะ เห็นชัดกันไหม โอเค เราไม่เอาเราก็ต้องเอาออก เราจะเอาออกด้วยนี่จ้า มีดโกนกันคิ้ว ไม่ได้ไม่ได้ ก็จะต้องค่อยๆนะคะ ค่อยๆสะกิดน้องออก ตามคิ้วที่เราเขียนไว้ เห็นกันไหมเอ่ย นี่จ้า ข้างบนไม่ค่อยโฟกัสอะเนาะ นี่ก็จะมีขนๆอยู่นะ คิ้วเราก็จะเกลี้ยงเก่า ด้านล่างก็คือแบบว่าไม่มีขนแล้ว เห็นไหม แต่จะเก็บรายละเอียดข้างบนต่อก็ได้นะคะ ก็คือแต่ก็ต้องระวังไม่ให้แบบมันแบบ ปืดปาดปาดปืดลงมาข้างล่างจนหมดอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมกับการกันคิ้ว แค่เราปึ๊ดเอ้ยผิดด้าน <laughs> แค่เราปึ๊ด คิ้วเราก็เป็นทรงสวยแล้วค่ะ มั่นใจในตัวเองหน่อยแล้วก็ระวังมันบาดตาเอา แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่แบบไม่ได้จริงๆกันคิ้วเองไม่ได้เลย เข้าร้านค่ะอย่าเสี่ยงเพราะว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้า นะคะ วันนี้ฝนก็มาแชร์ การกันคิ้วแบบฉบับฝน แค่นี้เท่านั้น ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยาก รู้อะไรอีกสามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย